พระธรรมเทศนาของ พระอุบาลีคุณูปมาจารย์ จันทร์ สิริจันโท วัดบรมนิวาสราชวรวิหาร ท่านเจ้าคุณใหญ่แห่งวงธรรมยุต ท่านเป็นผู้หนึ่งที่มีบทบาทสำคัญ ในการจัดการศึกษาพระศาสนาพุทธในรูปแบบใหม่ ทั้งในฝ่ายสงฆ์และฝ่ายฆราวาส อีกทั้งยังเป็นผู้สอนธรรมะให้แก่พระเถระองค์สำคัญในธรรมยุติกนิกายหลายรูป รวมถึงหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระอาจารย์ใหญ่แห่งพระกรรมฐานสายวัดป่า นอกจากนั้นท่านยังได้เป็นพระอุปัชฌาย์ของหลวงปู่แหวนสุจินโน หลวงปู่ตื้ออาจารธรรมโม และอีกหลายท่านอีกด้วย ธรรมะที่ท่านเทศนานี้นั้น แม้จะผ่านมาเป็นเวลากว่าร้อยปีแล้วก็ตาม แต่ก็มีความละเอียดลึกซึ้ง สมควรที่พวกเรา เราพุทธศาสนิกชน พึงศึกษาให้เข้าใจ เพื่อน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติให้เจริญในธรรมต่อไป ธรรมเทศนานี้รวบรวมและเรียบเรียงจัดทำเป็นสื่อธรรมะโดย พระครูสังฆวิสุทธิ์ พระธรรมธโร ครูบาแจ๋ว เจ้าอาวาสวัดป่าวิเวกวัฒนาราม คำชะอี มุกดาหาร ประธานมูลนิธิหลวงปู่จามมหาปุญโญ บรรยายโดยรองข้อมูลคดี ศิลปินแห่งชาติ บทบรรยายและอำนวยการผลิตโดยพันตำรวจเอก Yanaphon Youngyuen ในนามของคณะศิษยานุศิษย์ กลุ่มบุญพระทรงธรรม วัดป่าวิเวกวัฒนาราม เพื่อน้อมบูชากตัญญูกตเวทิตาคุณ เนื่องในวาระครบรอบ หนึ่งร้อยสิบสอง ปีชาตกาลของพระคุณเจ้าหลวงปู่จามมหาปุญโญ พระธรรมเทศนาของพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ จันทร์ สิริจันโท ตอนที่ร้อยสี่ ปกิณกะเทศนาแปดกัน กันที่เจ็ด แสดงคุณแห่งครูบาอาจารย์ ท่านได้แสดงพระธรรมเทศนานี้ที่จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันที่สี่กันยายน พุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง อิธานิธัมมัสสวนะ ทิวเส สันนิปติตายะ ปริสายะ อาจาริยัสสะ คุณัง อนุสันทิง คเตตวา ภาสิตสามิ ตัง สุนาถะ สมาคตาติ ณ บัดนี้ เป็นวันอันบริษัทมาสันนิบาตเพื่อจะฟังพระธรรมเทศนาตามเคย จักแสดงอาจาริยคุณสืบมาเป็นลำดับไป ท่านทั้งหลายที่ได้มายังสมาคมณที่นี้ จงพากันตั้งใจฟัง ซึ่งอาจาริยคุณ ตามนัยยะที่จักแสดงไปนั้น ให้สำเร็จประโยชน์ของตนของตนเถิด ด้วยการฟังพระธรรมเทศนาโดยความตั้งใจ ย่อมทำประโยชน์ของตนให้สำเร็จได้ คือ ได้ความรู้ความฉลาด ในข้ออรรถธรรมนั่นแหละ ชื่อว่าสำเร็จประโยชน์ในการฟัง อย่าฟังเอาแต่บุญอย่างเดียว เหมือนยายเฒ่าตาแก่บางพวก ให้ตั้งใจฟังจำเอาข้ออรรถธรรมให้เป็นคนฉลาดขึ้นตามลำดับ จึงจะนับว่าได้ประโยชน์ในการฟังพระธรรมเทศนา บัดนี้ จักแสดงคุณแห่งอาจารย์ ซึ่งเป็นส่วนที่ควรเคารพไว้เป็นหลักฐาน อาจาริโยนาม ชื่อว่าอาจารย์ เป็นของควรที่กุลบุตรจะพึงเข้าใจไว้ เพราะเป็นวัตถุที่ควรเคารพประเภทหนึ่ง ด้วยว่าธรรมดาคนเราที่เกิดมา ต้องศึกษาเล่าเรียนวิชาศิลปศาสตร์ไว้สำหรับตัวทุกคน วิชานั้นสำหรับรู้ด้วยใจ จำทรงไว้ด้วยใจ ดังบาทบทกฎหมายเป็นตัวอย่าง ศิลปศาสตร์นั้น หมายหัตถกรรมการงานที่ทำด้วยมือของตนได้ ดังช่างวาดเขียนเป็นตัวอย่าง เป็นวิชาด้วย เป็นศิลปะด้วย จึงรวมกันเรียกว่าวิชาศิลปศาสตร์ คือเป็นเครื่องมือสำหรับหาเลี้ยงชีพให้เป็นสุขสืบไป ถ้าเกิดมาเป็นคนเหมือนเขา แต่ไม่ได้ศึกษาเล่าเรียนอะไร หาวิชาศิลปศาสตร์สำหรับตัวไม่ได้ ก็เป็นคนลังเล หาที่พึ่งในตัวไม่ได้ ต้องได้รับการงานอันหนัก มีลากเข็นแบกหามเป็นต้น เป็นการหาเลี้ยงชีพด้วยความลำบากเหน็ดเหนื่อยมาก ถ้ามีวิชาศิลปศาสตร์ อาจจะหาเลี้ยงชีพด้วยการงานอันเบา ได้รับความสุขสบายมากกว่ากัน เพราะเหตุนั้น ต้องเรียนวิชาศิลปศาสตร์ไว้สำหรับตัว ผู้ที่สอนวิชาศิลปศาสตร์ให้นั้นแหละชื่อว่าครูบาอาจารย์มีมากประเภทแจกออกไป ตามวิชาสอนหนังสือสอนเลขสอนลูกคิดสอนหัตถกรรมต่างๆสอนอรรถธรรม สุดแท้แต่เป็นผู้สอนวิชาประเภทใดให้ก็เรียกว่าครูบาอาจารย์ตามประเภทวิชานั้นๆทำไมพ่อแม่ก็เป็นผู้มีวิชาศิลปศาสตร์อยู่ด้วยกันทุกคนแล้ว จึงไม่สั่งสอนวิชาให้แก่ลูกของตนเสียทีเดียว ข้อนี้พึงเข้าใจว่า ผู้เป็นพ่อเป็นแม่หนักอยู่ในการทำมาหากิน การทำมาหากินได้แก่วิชาบางอย่างเหมือนอย่างทำนาก็ตั้งหน้าทำแต่นา ถ้าสอนลูกก็ได้แต่สอนให้ทำนาเท่านั้น วิชาอื่นๆที่จักพึงรู้มีหนังสือและเลขเป็นต้น ก็สอนให้ไม่ได้เพราะเวลาไม่พอ เหตุนั้นจึงต้องยอมเสียเงินให้เป็นกำลังแก่ครู เขาจะได้ตั้งหน้าสอนวิชานั้นๆให้แก่ลูกศิษย์ได้เต็มความสามารถ ให้พึงเข้าใจความไว้อย่างนี้ ยิ่งสมัยบ้านเมืองกำลังเจริญอย่างทุกวันนี้ คนหนึ่งคนหนึ่งต้องการรู้วิชาหลายๆอย่าง เพื่อจะได้เลือกใช้ให้เหมาะแก่กาลเทศะ และให้รู้ว่า วิชาศิลปศาสตร์อันใดที่เราเล่าเรียนได้แล้วแต่สำนักของท่านผู้ใด วิชาของท่านผู้นั้นก็อยู่กับตัวเราเท่ากับแบ่งภาคออกมาจากครูบาอาจารย์ จึงชื่อว่าครูบาอาจารย์อยู่กับเราเสมอไปกับเราเสมอ เท่ากับว่า ครูบาอาจารย์ตามช่วยและตักเตือนเราอยู่ทุกเมื่อ พึงรู้ว่า คุณครูบาอาจารย์มีอยู่ที่ตัวเรา ด้วยเหตุนี้ การเคารพครูบาอาจารย์ข้อสำคัญก็คือให้ประพฤติตนให้เป็นคนดี ให้พึ่งวิชาศิลปะนั้นๆเป็นอาชีพ ก็เป็นการแสดงตนว่า เป็นผู้มีกตัญญูกตเวที คือรู้จักครู และกระทำปฏิการะตอบแทนคุณของครูบาอาจารย์ บุคคลผู้ตั้งอยู่ในกตัญญูกตเวทีเช่นนั้น ย่อมจักได้รับแต่ความสรรเสริญ และจะมีความสุขความสำราญความเย็นใจเป็นผลอยู่ทุกเมื่อ การเคารพ จึงแบ่งออกเป็นสองประการ ประการหนึ่ง ให้เคารพต่อตัวของครูบาอาจารย์ คือการแสดงตนเป็นคนอ่อนน้อมกราบไหว้และบูชาท่านด้วยอามิสตามสมัยที่ควรบูชา และรับปฏิบัติในสมัยที่ควรปฏิบัติให้ เชื้อเชิญให้ไปมาหาสู่ในสมัยที่ควรไปมาหาสู่ ประพฤติตนอย่างนี้เป็นประการที่หนึ่ง ประการที่สองนั้นคือ ให้รักษาตนให้เป็นคนดีให้เป็นคนสมบูรณ์ด้วยลาภและยศคือตั้งใจทำมาหาเลี้ยงชีพโดยสุจริตธรรม ให้ต้องตามความประสงค์ของท่านก็ได้ชื่อว่าแสดงตนเป็นคนตั้งอยู่ในกตัญญูกตเวทีเหมือนกันเป็นประการที่สอง อย่าเป็นคนกระด้างกระเดื่องลบหลู่ครูบาอาจารย์ เราเคยได้ยินคนสันดานหยาบเลวทรามพูดลบหลู่ครูบาอาจารย์ เขาพูดว่า จะเคารพทำไมกับครูผู้สอนวิชาให้ อย่างทุกวันนี้การสอนก็เป็นอาชีพของเขา คือว่า เขาสอนเอาเงินเดือนต่างหาก ส่วนเราเรียนวิชาจากเขา ก็เท่ากับเอาเงินพ่อแม่ไปซื้อวิชากับเขาเหล่านั้นได้ทำการแลกเปลี่ยนซื้อหากัน เสร็จแล้วจะต้องเคารพยำเกรงอะไรกันอีก เขาพูดอย่างนี้ คนผู้พูดอย่างนี้แหละชื่อว่าคนลบหลู่ครูบาอาจารย์เป็นคนอกตัญญูเป็นบาปอันหนัก จะทำมาหากินไม่ขึ้นให้พากันรู้ไว้ ธรรมดาว่าสรรพวิชาในโลกท่านแสดงไว้ว่าเป็นมหักคา มีค่ามากบ้าง อนักคามีค่าอันบุคคลไม่พึงนับได้บ้าง คือว่าวิชาทั้งปวงที่เราเรียนได้แล้วย่อมเป็นอาภรณ์เครื่องประดับสำหรับตัวเราตลอดวันตาย เงินที่เราได้จากพ่อแม่นำไปให้แก่ครูนั้น เป็นแต่เพียงเครื่องบูชาเท่านั้นหาใช่ค่าจ้างไม่ ถ้าครูไม่ได้ค่าบำรุงเป็นเครื่องเลี้ยงชีพ ครูจะมานั่งสอนวิชาให้แก่ศิษย์ได้ด้วยเหตุอย่างไร ถ้าเราเป็นคนลบหลู่ครูบาอาจารย์เช่นนั้น วิชาที่ตนได้ไปนั้นจะเป็นอัปมงคล จะเป็นค่าศึกษาแก่ตน จะทำมาหากินด้วยวิชานั้นไม่ขึ้น ธรรมดาบุคคล ผู้มักลบหลู่คุณของท่าน ที่มีคุณแก่ตน มักเป็นคนขี้อวดมักยกตนข่มท่าน มักเห็นตนเป็นคนดีวิเศษยิ่งกว่าคนทั้งโลก แม้ใครจะตักเตือนแนะนำอย่างไรก็มักไม่ทำตาม ชอบอวดฝีปากเสมอ ดังนิทานของโบราณท่านเล่าไว้สืบกันมาว่า ในอดีตกาล ยังมีเต่าตัวหนึ่ง อาศัยอยู่ในหนองกลางป่าไกลแม่น้ำลำคลอง สมัยหนึ่งเกิดแล้งจัดฝนขาดหลายเดือน น้ำในหนองนั้นแห้ง เต่าตัวนั้นอดน้ำอดอาหารทนทุกขเวทนาแสนสาหัส วันหนึ่งมีหงส์สองตัวบินผ่านมาในที่นั้น เต่าจึงร้องอ้อนวอนขอความกรุณาให้หงส์ทั้งสองช่วยชีวิต นำตนไปสู่ที่มีน้ำ หงส์ทั้งสองเกิดความสงสาร เห็นว่าเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน และเห็นว่าพอมีอุบายที่จักช่วยได้ จึงรับอาสาว่าเราจักช่วยได้ แต่เราจะสอนวิชาให้ท่านต้องทำตาม หงส์นั้น จึงไปหาเอาไม้มาท่อนหนึ่ง พอเหมาะแล้วสอนว่าแน่สหาย ท่านจงคาบกลางท่อนไม้นี้ เราทั้งสองจะคาบคนละข้างหามท่านไป แต่ท่านจงระมัดระวังตัวคาบให้มั่น แม้จักได้ยินเสียงอะไรก็อย่าเอาใจใส่ เต่ารับคำ แล้วคาบกลางท่อนไม้ หงส์ทั้งสองก็คาบคนละข้าง หามเต่าตัวนั้นบินไปบนอากาศ บินผ่านพระนครตำบลหนึ่ง คนในพระนครนั้น แลเห็นหงส์หามเต่าเป็นของประหลาด ต่างก็ร้องบอกกันต่อๆไปว่า ดูหงส์หามเต่า เต่าเป็นสัตว์อกตัญญู เมื่อได้ยินเขาร้องบอกกันเช่นนั้นอดรนทนไม่ไหว อ้าปากขึ้นจะร้องตอบชาวเมืองว่า เราหามหงส์ต่างหาก หาใช่หงส์หามเราไม่ จะร้องบอกเขาเท่านั้นแหละ แต่พออ้าปากก็พลัดตกลงมาเหนือแผ่นดิน ด้วยกำลังที่สูง กระดองแตกตายอยู่กับที่ ชักนิทานมาแสดงให้เห็นว่า เต่าเป็นสัตว์อกตัญญูไม่รู้คุณของหงส์ เขาสอนวิชาให้ว่า คาบกลางไม้ให้มั่น ได้ยินเสียงอะไรก็อย่าเอาใจใส่ดังนี้ ครั้นได้ยินเสียงชาวเมืองเขาร้องเซ็งแซ่ว่าหงส์หามเต่าเท่านั้น อดพูดอวดตัวไม่ได้จึงถึงแก่ความตายเพราะปากของตัวเอง การลบหลู่คุณของท่านผู้มีคุณ ย่อมได้รับโทษดังแสดงมานี้ ผู้ที่ท่านเป็นบัณฑิตผู้ฉลาด ท่านย่อมเคารพครูบาอาจารย์ยิ่งนัก เหมือนอย่างพระสารีบุตรอัครสาวก ผู้เลิศด้วยปัญญาในพระพุทธศาสนา ท่านได้ฟังธรรมแสดงอริยสัจโดยย่อ แต่สำนักพระอัสสชิ ในพวกเบญจวัคคีย์ ท่านได้บรรลุพระโสดาปัตติผล ภายหลัง ท่านได้สดับพระธรรมเทศนาในสำนักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สำเร็จพระอรหันต์ สาวกบารมีภูมิเป็นที่สองของพระผู้มีพระภาคเจ้า แต่ถึงอย่างนั้น ถ้าท่านทราบว่าพระอัสสชิอาจารย์เดิมของท่านอยู่ทิศไหน ท่านนอนผินศีรษะไปทิศนั้น จนมีผู้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า พระสารีบุตรนอนไม่เป็นปกติ ผินศีรษะไปสู่ทิศต่างๆ พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงประกาศคุณงามความดีของพระสารีบุตรว่า พระสารีบุตรเป็นบัณฑิต ประกอบด้วยกตัญญูกตเวทียิ่งนัก ท่านถือว่าพระอัสสชิเป็นบุพพาจารย์ของท่าน เมื่อท่านทราบว่าพระอัสสชิอยู่ทิศใด เมื่อนอนก็ผินศีรษะไปทิศนั้นดังนี้ ความจริงครูบาอาจารย์ก็ไม่ต่างกับพ่อแม่สักปานใด พ่อแม่เป็นผู้อุปถัมภ์ก็เลี้ยงดูและสอนจรรยาในเบื้องต้น ให้รู้ภาษาโลกนิยม ท่านจึงขนานนามว่าบุพพาจารย์ ส่วนครูบาอาจารย์ที่เราอาศัยเรียนวิชาศิลปศาสตร์นั้น เป็นอาจารย์ภายหลัง แต่ว่าเป็นธรรมดาของผู้เป็นครูบาอาจารย์ ย่อมเป็นผู้ตั้งใจสอนลูกศิษย์อย่างเต็มเปี่ยม ด้วยเมตตากรุณา หวังแก่ลูกศิษย์สอนทั้งกริยามารยาท สอนทั้งศิลปศาสตร์ เท่ากับท่านให้ทรัพย์อันนับค่ามิได้แก่เรา ถ้าเราได้ครูบาอาจารย์ที่ดี ก็เท่ากับเราได้นายเรือผู้ฉลาด อาจจักนำเรือคืออัตภาพของเราให้พ้นจากที่อันกันดาร คือทุกโศกโรคภัย ยากจนข้นแค้นเสียได้ ให้เราได้บรรลุสภาพที่ตนเกษมสำราญ ให้เราได้รับความเบิกบานด้วยลาภยศ เพราะเหตุนั้น ครูบาอาจารย์จึงนับว่าเป็นสถานที่ควรเคารพของสานุศิษย์โดยแท้ ท่านทั้งหลาย ผู้หวังประโยชน์และความสุข จึงตั้งใจเคารพครูบาอาจารย์ของตนตามนัยยะที่แสดงมานี้ ก็จักได้รับความสุขความสำราญตามอาการที่ตนปรารถนา ดังพรรณนามาด้วยประการฉนี้ สื่อธรรมะ พระธรรมเทศนาของพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ จันทร์สิริจันโท ตอนที่ร้อยสี่นี้ อนุโมทนาร่วมบุญการผลิต เพื่อน้อมบูชาคุณ พระอุบาลีคุณูปมาจารย์ จันทร์สิริจันโท หลวงปู่มั่นภูริทัตโต และหลวงปู่จามมหาปุญโญ โดย นายแพทย์อนุวัฒน์ ผลบุญยรักษ์และครอบครัวไวยกิจอเนก พร้อมครอบครัวเย็นยิ่ง ถวายบูชาคุณพระศรีรัตนตรัยพ่อแม่ครูอุปัชฌาจารย์และผู้มีพระคุณ สื่อธรรมะนี้สงวนลิขสิทธิ์ให้แจกเพื่อเป็นธรรมทาน ห้ามตัดต่อแก้ไข ห้ามทำเพื่อการค้า